จบใจ จบนิพพานนะครับ ใจที่เย็นแล้ว ใจที่หมดตัวตนนะครับ ใจที่หมดฤทธิ์นะครับ ใจที่หมด การ สร้างตัวตนเพื่อที่จะส่งกระแสคลื่นสัญญาณ ไป เป็นมโน สัญญาจิตนาเป็นภาษามนสิการเป็นใน อารมณ์นะครับ ไปในความรู้สึกในความคิดนึก ไปในความ วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ ไปใน อารมณ์รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ไปในคนในสัตว์วัตถุ ไปยินดียินร้ายนะครับไปดีใจเสียใจไปสุขไปทุกข์ไปพอใจไม่พอใจนะครับไปปลื้มใจภูมิใจ ไป ติดใจนะครับไปยึดไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งในรูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของตัวเองและผู้อื่น ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับไปหาเหตุหาผลหาความเป็นสัตว์เป็นบุคคลหาถูกหาผิดหาบุญหาบาป นะครับหาที่ยึดที่เกาะหาภพภูมิภพชาติ เพราะว่า ใจที่จบใจ ใจนิพพานนะจบใจก็ จบนิพพานไม่อย่างนั้นเลยมัน เริ่มที่ใจก็ไปกลับมาทุกที่ใจเมื่อคิดพูดเสร็จเมื่อไปรักโลภโกรธหลงเสร็จเมื่อกำหนัดขัดเคืองโลภหลงโมโหเสร็จ หรือว่าไปพอใจไม่พอใจไปยินดีเสร็จแล้วก็ต้องกลับมาทุกข์ที่ใจอีกเพราะว่าใจมันไม่จบ ใจมันก็จะเจ็บนะครับใจมันก็จะทุกข์ เพราะว่าเริ่มที่ใจแต่มัน เราจะให้ไปจบภายนอกไปจบที่กรรมที่กิเลสวิบากแต่ผลของกิเลสกรรมวิบากก็จะมาทุกข์ที่ใจเดือดร้อนใจ วุ่นวายใจนะครับฟุ้งซ่านนะครับเป็นทุกข์เป็นทาสนะครับทรมาน ซึ่งอาการต่างๆเกิดที่ใจแล้วก็ ผลที่ตามมาที่มันเกิดผลจากการเกิดทางใจก็เป็นทุกข์ นะครับ เหตุให้เกิดทุกข์ก็คือใจนะผล ก็คือใจที่เป็นทุกข์ ฉะนั้นก็เลยจะต้องจบ นะครับจบยุตินะครับยุติที่ใจจบที่ใจ เพราะจะได้ จบนิพพานไม่อย่างนั้นแล้วมันไม่จบที่นิพพานนะมันไปจบที่นรก ที่อบาย นะครับที่สวรรค์ที่พรหมโลกยมโลก นะครับ จบ ก็คือใจมันร้อนนะครับใจมันร้อนใจมันวุ่นวายใจมัน สับสนใจมันมืดนะครับใจมันอึดอัดนะครับก็คืออาการทางใจ นับประมาณไม่ได้เลย แค้นใจระทมใจทุกข์ใจเสียใจลำบากใจเหนื่อยใจ คือใจมันเกิดเป็นกระแสเป็นคลื่น มันออกทุกทิศทุกทางนะครับแล้วผลสะท้อน ที่มันกลับมาก็คือทำให้ใจเป็นทุกข์มากกว่าเดิม ฉะนั้นเราต้องหยุด นะครับหยุดที่จะไปยึดไปอยากนะครับไป ยุ่งเกี่ยวเหนี่ยวรั้งไปผูกมัดผูกพันทางใจ ก็คือต้องจบนะจบที่ใจของตัวเอง เมื่อจบแล้วมันก็จบนิพพานด้วย เพราะว่า มันจะได้ไม่เสียเวลาในการมโนน้อมไป นึกคิดไปกับอารมณ์ ที่เกิดที่ดับที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ที่พยายามจะไปควบคุมบังคับนะครับ ให้ ใจให้อารมณ์ให้ความรู้สึก ที่ดีและไม่ดี ซึ่งก็เกิดจากใจที่เป็นอวิชชา ใจที่เป็นสังขารวิญญาณนามรูปไปสู่ทุกข์ ซึ่งการที่เรารู้เท่าทัน ความทุกข์ที่เกิดจากใจ รู้เท่าทันใจแล้วก็จบเลย ปิดสวิตช์ นะครับ ไม่ให้มันลาม ไม่ให้มันไหม้ ไม่ให้มันพุ่งไปเพ่งไปกำหนดไปพิจารณาไประลึกไปในอนาคตในอดีต หรือว่าปัจจุบัน เราก็จบ ที่ใจเลย จบลงตรงที่ใจ จะได้จบนิพพาน ไม่อย่างนั้นเลยมันเรียนเรื่องทุกข์ มันทำเรื่องทุกข์ มันสร้างเหตุให้เกิดทุกข์ อยู่ตลอดเวลา ทุกขณะ นะครับ ทั้งหลับทั้งตื่น ทั้งวันทั้งคืน ทั้งความฝันและความเป็นจริงและมายา ทั้งโลกออนไลน์และโลกสมมุติและโลกความเป็นจริง ฉันจบใจจบนิพพาน นะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่เรื่อย เกิดเรื่องเกิดราว นะครับ ทั้งภายในภายนอกมันเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันหมด เกี่ยวข้องกันหมด ไม่สิ้นสุด ฉะนั้นถ้าจะให้จบ กิจ จบกรรม จบ ธรรม จบทุกข์ จบโทษที่จะเกิดขึ้น จากการ เวียนว่ายตายเกิด จากการ ผูกมัดผูกพัน จากการยึดติดยึดถือยึดมั่น นะครับ ในเรื่องราว ทางใจ นะครับ เราจบที่ใจนะครับ พอเราไปแก้ที่อื่นมันไม่จบ มันค้างอยู่ นะ มันค้างคาใจ มันติดค้างอารมณ์ ค้างอยู่กับความรู้สึก ความรู้สึกมันค้าง ความคิดมันไม่จบ คำพูดไม่จบ การกระทำไม่จบ การดู การฟัง การดมกลิ่นลิ้มสัมผัสไม่จบ เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการพยาบาทวิหิงสา หรือแม้กระทั่งเรื่องเนกขัมมะเมตตากรุณามันก็จะไม่จบ นะครับ มีอิจฉาริษยาหึงหวง มีความตระหนี่ มีความโลภโกรธหลง ซึ่งมันมีแต่ความว่าความกันไม่จบ นะครับ ว่าความโจทก์จำเลย นะ พยาน ผู้พิพากษาทนายอัยการตำรวจไม่จบ คือมันวนกับเรื่องโลกโลก เรื่องจิตเรื่องใจเรื่องอารมณ์เรื่องความรู้สึก นะ เรื่องทุกข์เรื่องสมมุติเรื่องบัญญัติ เรื่องมายาเรื่องสัจจะ ก็จบทุกเรื่องแหละ เมื่อเราจบที่ใจนะครับ จบใจจบนิพพานไปเลย เมื่อจบใจจบนิพพานก็ไม่ต้องเป็นหนี้ทางใจ ไม่ต้องเป็นทุกข์ทางใจ ไม่เป็นปัญหาทางใจ ไม่อย่างนั้นแล้วมันเปลี่ยนอาการทางกายไปด้วย คำพูดน้ำเสียงสีหน้าแววตาท่าทางกิริยามารยาทนิสัยธาตุแท้สันดาน สิ่งที่ออกมามันไม่พึงปรารถนา สิ่งที่น่าปรารถนาไม่น่าปรารถนา สุขทุกข์ งามไม่งามมีตัวตนไม่มีตนมันก็เกิดจากใจ ที่อุปโลกอุปทานในสมมุติปรุงแต่ง ฉะนั้นก็หยุดนะครับหยุดใจจบใจให้จบนิพพาน ถ้าไม่หยุดไม่นิ่งไม่เฉยไม่จบไม่เคลียร์ไม่คลายไม่สลายตัวตนของใจ มันก็จะไม่สิ้นสุดนะครับมันไม่สิ้นสุดทั้งตัวจริงตัวปลอมตัวถูกตัวแพง ตัวสั้นตัวยาวตัวขาวตัวดำตัวดีตัวชั่ว ตัวตนตัวเราตัวเขา นะครับให้จบ ที่ใจจบใจจบนิพพาน นะครับจะได้จบอดีตจบให้กับอนาคตจบให้กับปัจจุบัน จบให้กับธาตุให้ขันธ์ให้อายตนะให้กับทุกข์ นะครับครั้นจบใจจบนิพพานนะครับนิโรธนิพพาน นะครับสุญญตามันจึงจะ วางได้จึงจะปลงได้จึงจะปล่อยได้จึงเป็นอิสระ จึงจะว่างได้จึงจะเย็น จบใจก็จบนิพพานก็เย็นนะครับเย็นไม่เร่าร้อนด้วยราคะโทสะโมหะ นะครับ ไม่เร่าร้อนด้วยความเพลินพอใจอยากให้ไม่เร่าร้อนด้วยกันที่จะต้องคิดพูดทำแสดงออกสีหน้าแววตาอารมณ์ความรู้สึกความยึดความอยากความต้องการความหวังความปรารถนาที่จะได้จะมีจะเป็นที่จะเอา มาเป็นเราของเราตัวของเรา ถ้าหมดใจ หมดทุกข์นะครับก็จบที่ใจ จบใจจบทุกข์ไม่อย่างนั้นแล้วมัน ติดข้องติดค้างติดขัดติด ไปทั่วมันติดหนี้ นะครับติดภาระติดธุระ ติดเรื่องเหตุเรื่องผลติดเรื่องบุคคลชุมชนสถานที่ ติดเรื่องเวลาสารพัดติดแหละถ้าติดแล้วถ้าติดที่ใจ งั้นก็ให้มันลบล้างให้เลิกละ ล้มล้างโดยการจบใจจบนิพพาน นะครับถ้ายังไม่จบมันก็ไปเรื่อยแหละ ปรุงแต่งวิตกวิจัยวิจารณ์ดีไหมทำดีไหมคิดดีไหมพูดดีไหมเอาดีไหมได้ไหม ไม่ได้ไม่มีไม่เป็นจะได้จะมีเป็นที่มีที่อยู่ที่เป็น ทุกหมดเลยครับไม่ว่าขณะจิตไหนอารมณ์ไหนความรู้สึกไหน ถ้าได้เกิดทางใจแล้วมัน เป็นอวิชชาหมดนะครับมีใจก็มีอวิชชาทันทีเพราะตัวใจคือตัวอวิชชามันก็ต้องมีสังขารวิญญาณ นามรูปอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติเกิดแก่เจ็บตายโศกเศร้าคร่ำครวญพยายามพันไม่สบายกายไม่สบายใจไปมาอยู่อย่างนั้น นับวันนับคืนกันไม่สิ้นสุด กันก็ให้ดับอวิชชาก็คือให้จบเมื่อจบใจเมื่อหมดอวิชชาก็นิพพาน นะครับก็หลุดพ้น นะครับหลุดพ้นเป็นความว่างความสว่างความสงบความเย็นความไม่ต้องไม่ตั้งไม่จะไม่จิ้งไม่จ้องความไม่ต้องอะไรกับอะไรนะความไม่ต้องไป มาเป็นอยู่ฟูแฟบนะครับ จบใจนะครับจบใจจบเรื่องจบทุกข์จบปัญหาจบภาระหน้าที่ความรับผิดชอบกิจกรรมกิจวัตรกิจการเมื่อจบแล้วมันคลายมันสะอาดสว่างสงบ นะครับมันเย็น มันสิ้นสุดนะครับมันหยุดการเดินทางของใจ มันหยุดการเวียนว่ายตายเกิดของใจนะครับ เพราะถ้ามีใจมันก็มีแต่เรื่องราวต่างๆ ให้ผูกมัดผูกพัน เป็นกรรมบ้างกิเลสบ้างวิบากบ้าง ใช้กรรมใช้กิเลสใช้วิบากกันไม่หวาดไม่ไหว ฉันจบใจนะครับ จบใจจบนิพพานไปเลยนะครับ ไม่ต้องค้างคาใจอยู่นะครับ จะได้ที่สุดแห่งทุกข์นะครับ จะได้ที่สุดแห่งพรหมจรรย์ จะได้จบกิจจบพรหมจรรย์ ทำนิพพานให้แจ้ง จะได้บรรลุถึงแจ้งจบนะครับ ก็นิพพานก็เย็น เย็นอยู่แล้วเนี่ย ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายนะครับ จบใจจบนิพพานในขณะปัจจุบันนะครับ จนไม่มีขณะที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันอีกต่อไปในเรื่องของจิตใจ เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดความรู้ความเห็นความเข้าใจที่จะไปมีอวิชชาอีกนะครับ เมื่อจบใจก็จบอวิชชานะครับ จบทุกข์จบสมุทัยจบนิโรธจบมรรคจบอนิจจังทุกขังอนัตตา จบโลกจบธรรมก็นิพพานเย็นสบาย หมดราคะสิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะสิ้นตัณหานะครับ จบใจด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ จบใจด้วยกันทุกท่านทุกคน จบใจจบนิพพานนะครับ อย่าลืม